สวัสดีครับอยู่กับผมสฟิกเกอร์ แล้วแต่เราบอกชื่อว่า Thanom เจ็ดแปดเก้า มาเล่นเราเล่น เจนจริงไหม นั่นแหละ วันนี้จะมาเล่นจะ คนแต่งตัวเหมือนสงฟ้าด้วย ก็เดี๋ยวมันเหมือนเลยเหมือนเหมือน อันนี้ใครวะสฟิกเกอร์สฟิกเกอร์ สวัสดีครับอยู่กับสฟิกเกอร์ตอนนี้เราชื่อว่า ไอ้เขียว สวัสดีครับอยู่กับสฟิกเกอร์อวตารเราชื่อว่า พี่เดียว สวัสดีครับอยู่กับสฟิกเกอร์ อวตารในระบบชื่อว่า พี่เองไอ้น้อง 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 เองไอ้น้อง สฟิกเกอร์เอง พี่เองไอ้น้อง เจ็ดเจอ เราไปเล่นแบบอื่นที่ไม่ใช่ดองดีกว่า ให้เราเฉิดฉาย จะได้เฉิดฉายนะว่าเราคือซับเกอร์ตัวจริง <laughs> ก็ตัวเป็นซับเกอร์ตัวจริงด้วย โดดิดแอปปี้ นี่คือแอปปี้แลนด์ นี่เอางี้ดีกว่า จูจูจู อะไรมันต้องพิมพ์ว่าอะไรนะ ให้มันต้องพิมพ์ยังไงวะ Squid Game ลองดู Squid Game เดี๋ยวผมไปหาก่อนนะว่ามันเข้าไปยังไง ลืมละ โอเค ผมไปดูมาแล้ว ก็ต้องพิมพ์ว่า good good นี่แต่ละรูปหัวใจ Fish Game กดเข้าไป ตึ๊ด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  เหลือเวลาตัวเสิร์ชชายไม่ชุดจะโชว์เลียวฟิปป่าซ้ายแซงขวาซ้ายยิ่งกับโตเกียวดิฟ ดูดิว่าตัวเราจะเป็นม่วงไหม ตัวเราม่วง เข็นเข็นไม่ได้ สวัสดีครับอยู่กับสปิกเกอร์ สวัสดีครับอยู่กับสปิกเกอร์ โหมดของคุณถูกโยน สวัสดีครับอยู่กับสปิกเกอร์อวตารเราชื่อฟ้า ไอเขียว เอโกวากูชีชัวลาสาเลกา ชูลาเกโซซาลามาเคไลกา ชูดาเจจีชูชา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 ชู ชูชูเชชูชาชูชูเชโรเชโดโรเซโลซาโลลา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  คูคาคาคูคาคาคูคาคา คูคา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  คูคาคาคูคาคูคาคูคาคา คูคาคูคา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  คูคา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  คาคามีอยู่สองคนแล้ววันเนี้ย อยู่สามคนเอง คูคูลาคูลาซามาเลไลโก ชูไลกาไลไซลามาเคเลมา ชูลากีชูลาซาชูลาซาชูลาซี ชูลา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 ซาลาซี เหลือไปเหลือเวลาต้องสองสิบวิ มาดับเบิลสองเลยเหรอ โอ๊ะ ไม่ แต่เรารอดครับ หนึ่งหัวใจ นี่ใครวะนะ สวัสดีคุณลุง คุณลุงแต่งตัวแบบโห
แม่ไปไหนอ่ะ จอคุณจอม แม่
มีคนเล่นอยู่สี่คนนะ
พี่วันกลับบ้านยัง
เฮ้ย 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 เออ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 เดี๋ยวนะ
พี่วันน่ะ กลับมาหรือยัง
เวนเซ่
อยู่กับใครอ่ะ มันอยู่
สปิกเกอร์ตันโลบชิวา
ไปนะ ไปนานยัง
คลีโอส
ไปนานยัง นานแล้วจะโทรไปไม่รับโทรศัพท์เนี่ย
เพื่อนกูคือสปิกเกอร์นะ อยากให้รู้จักกูไว้ <laughs> กูสปิกเกอร์ อยากให้รู้จักกูไว้ เออ นี่คือใครเนี่ย ไม่เคยมี สามเหลี่ยมบ้านมึง สวัสดีครับอยู่สปิกเกอร์ ไม่ไปหรอก ตึ๊บ หยุด
หมดตังค์อะไรแล้วโทรโทรไปมันติดอยู่แต่มีคนรับ
ช่วยหยิบ ตื้อตื้อ
คุณจอม คุยอะไรคุณจอมดิ
ตื้อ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 
จอม ไอ้โดดมันเป็นไรโดดอ่ะ
บวกหนึ่งชีวิตสองชีวิตสามชีวิต ชนะโลก
ไอ้โดดไปไอ้แจ็คเหรอ
แปดพันรอบ
ไม่ใช่ฉันจะคุยอะไรกับคุณจอม
เกมถัดไป
แม่เอาโทรศัพท์ไปจอมดิ
อืมสปิกเกอร์นะเออ
ไอ้โดดมันไปอะไรของมัน
เกมนี้ อืมกูสปิกเกอร์นะเว้ยอย่ามาดูถูกค่านะเว้ยกูสปิกเกอร์ดู
ก็นั่นน่ะสิก็เนี่ยก็โทรหาพี่วันจะถาม
ดูขาดิ
ใครอ่ะ
สวัสดีครับอยู่สปิกเกอร์ตอนเราบอกชื่อว่า Thanomเจ็ดแปดเก้า
เป็นอะไร
ติด ติด โกโกวาสก็ซินซิลาจนในชา
จะไปไหนอ่ะ เออไปก็เขาก็ไปก็เข้าไปสบายไงแล้วเองจะทำยังไงล่ะตังค์ไม่มี ไปก็ต้องไปก็ต้องไปไงเขาจะอยู่ได้ยังไงล่ะ คนเราก็ต้องไปทุกคนแหละ เออ พี่ปาไม่มีตังค์เอาโอนตังค์มาสิเอาตังค์มาให้พี่ปาสิ มีตังค์ไหมล่ะ มีตังค์ก็โอนให้พี่ปาพี่ปาเอาตังค์มาจากไหนอะ เพราะว่าไปอยู่กับไปอยู่กับวันแล้วใครอยู่กับวันอ่ะ ใครอยู่กับอาวัน
มาเลยตั้งห้าสิบวิ
เออ
Thanom คือไอ้นี่ไอ้นี่มันทะลุได้ มันโกงป่าวะ มาแล้ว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 
เออแค่นี้แหละก็คุยกับลูกพี่เองแล้วกัน
Oh my gosh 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 Oh my goodness Oh my goodness Oh my gosh Oh my gosh โอ้ ตูไม่ได้มอง ตูไม่ได้มองตอนสิบโมงเช้า มาแล้วมาแล้วไหนคือเวนเซ เวนเซคือไหน แบบ อย่าเบิดไอโอ้โกโกวาโกซีจิระกุระ กุลักกี้ซาเซ กูก็จ้ากูก็จ้า กินข้าวเจ้ากินข้าวกินข้าวข้าวเอาเจ้า กินข้าวเจ้ากินข้าวเจ้า คนนี้มีโรบัคครับไอเสื้อเหลืองไอหัวเหลืองเนี่ย โอ้โหกระติด นั่นคือรูปภาพของเดฟ ผลไฟเหรอ <laughs> ไฟ ล็อกโกนนะ แต่น่าจะ มีคนเล่นกี่คนเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าคน เฮ้ยเกมนี้เลย กูไม่ชอบเลยอะ แต่เกิดเล่นในคอมมันจะง่ายกว่านี้นะ ทางซ้ายหรือขวานี่ ต้องดูก่อนนะนี่ เมื่อไหร่มันจะเริ่มเนี่ย ดูก่อนว่าทางซ้ายหรือขวาทางขวา ไปทางซ้าย มาไปเร็วๆ ไม่ เกือบถึงอยู่แล้ว ภาพวาดของเฮียอะไรวะเนี่ย ตูดดูตูดมัน ตูดหย่อน ก็คือสติกเกอร์ ถนอน คำออนอะไรวะ เออเอาเวลาเราไปผ่านไอ้นี่ จะไม่ต้องไปมัววิ่งไล่ เรียบร้อย โอ้โหกระเด็นไปนู่น กระเด็นเข้าเส้นชัยไปเลยอะ ตกกระเด็นเข้าเส้นชัยเลยอะ ไอ้นี่ เรียบร้อย
น้องยัง
ยัง มาม่าเขาพิมพ์ว่ามาม่า อืมไอ้นี่ก็ ไอ้นี่มันจะเป็นทางลัดนะ โอ้ย กระดูกหักแล้วมั้ง อืมก็มาเกิดเครียดเอาเนี่ยนะ ก็พิมพ์ว่ามาม่า ฟูดรีเจน ลองดู Robux สิ ไอหนึ่งโลไอหนึ่งเนี่ยมันจะเท่าไหร่ สิบ Robux สองอ่ะ ยี่สิบ Robux สามสิบ Robux แน่เลย นั่นไงตอนนี้ก็มีแปดสิบ Robux เราเล่นเราเล่น ก็ก็ว่าก็ซิซิซิ มาม่าหมูพิมพ์มาม่าเล็กนะเนี่ย
แน่ใจ
อืมอันนี้กูพลาดตลอด
แย่อยู่
ใครใครชื่อมาม่าฮะ แบ็คพ็อปมาม่าอะไรแบ็คพูมาม่าอะไรของ อืมยืนตรงนี้เลย สวัสดีค่ะอยู่กับหนูสฟิกเกอร์อวตารในรูปชื่อว่า
เขาไป ประเทศที่มีเอา
จะพิมพ์มาม่าอะไรหนาวะ ใครชื่อมาม่าฮะ ไม่ กูเดินผ่านไม่ได้เลยมันแทบไม่ต้องกระโดดเลยนะ เนี่ย แทบไม่ต้องเดินผ่าน ตายก็ได้ยังไงมาน้อยขนาดนี้
เขาว่าเดี๋ยวเขาก็บอกเอง
เฮ้ยมีคนใส่หน้ากากด้วย มาเหนียวมาเหนียว Oh my gosh Oh my gosh โอ้ยมีสงกรานต์ไหมเนี่ย มาล่วงไปอีกอันนึงเดียว ลองดูด้วยมันมีด้านไหนมาบ้าง ถ้าเกิดไม่ดูก็จะเป็นแบบเหมือนตอนนั้น ปึ๊บ ข้างหลังก่อนข้างหลังก่อน เป็นไงเล่า เวอร์ไหมล่ะ หมดยัง หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วโอ้โห รอด เย้ ยู จังก็ต้องมาด่านนี้อีกแล้วนะ โอ้โอ้ ยังไม่ตุยเย่ว่ะ โอ้โอ้ผิดทาง ไม่ ซับฟิกเกอร์ตายแล้ว เอาเฮ้ยค้างเอา I should be walking I'm walking เข้าไปบวชกันด้วย I should be walking I'm walking I should be walking I'm walking Walking I'm walking I'm walking เหมือนทุกคนน่าจะชอบด่านนี้กันนะ I should be walking I'm walking จะพิมพ์มาม่าอะไรกันนักหนา จะพิมพ์มาม่าอะไรกันนักหนา อืม Oh my gosh พิมพ์มาม่าอะไรกันนักหนา
ที่หลวงพ่อกำลังสวดมนต์อยู่รู้สึกว่าจะพญานาคชิน
You walking I'm walking
จรด้วยอ่าพญานาคไปแผงนี่ทำให้กระเบื้องเนี่ยกระเบื้องที่ปูพื้นเนี่ยจากเรียบๆเนี่ยเกยขึ้นมาแล้วเรียบๆเรียบๆเหมือนพญานาคกำลังเลื้อยเลยอ้าว สวัสดีครับ
It's me walking
วันนี้เศรษฐีนาราชเอาเรื่องนี้มาคุยกันใครได้ฟังข่าวนี้บ้างอ่า
It's me walking I'm walking
ท่านว่าจริงไหมล่ะ <laughs> ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ผมศรัทธาและนับถือพญานาคผมตอบได้ฟันธงอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้อะไรทั้งนั้น
ฉันไม่ชอบอันเนี้ย
นี่แหละถึงบอกว่าศรัทธาอย่างมีสติอย่า
อืม It's me walking
ศรัทธาอย่างงมงายครับมันมันมันไม่ดีหลายอย่างอันนี้ผมไม่ได้เอาพูดพาดพิงถึงใครไม่ได้ว่าใครนะแม้กระทั่งที่หลวงพ่อท่านออกมาให้สัมภาษณ์หลวงพ่อที่ว่าจริงแต่ผมว่าไม่จริงนะเราต้องมีสติ
I'm walking มา โหแผ่นยาวจัง แม่จะชอบกินใช่ไหม
ไม่งั้นปัจจุบันเนี่ยโลกโลกมนุษย์เราเนี่ยมีแต่ความงมงาย
ไม่ชอบกินหรอ
ศรัทธาแบบงมงายศรัทธาเพราะความโลภมันเห็นผลแป๊บเดียวนะครับไม่มีเหตุผลก็ก็ไม่ศรัทธามันมันไม่มีแก่นไม่มีอะไรเลย ความหมายอย่างนี้
ทำไมเพื่อนไปได้ไกลจังวะ
กระเบื้องเนี่ยนะที่ปูพื้นเนี่ยนะเมื่ออากาศอ่าหลักการของของด้านด้านวิศวกรรมเหมือนกันผมผมก็สายนั้นเหมือนกันสายทางวิศวกรรมเหมือนกัน กระเบื้องเนี่ยเอาง่ายๆนะครับเมื่ออากาศอุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงนะครับอุณหภูมิเดี๋ยวบางทีกลางคืนมันเย็นใช่ไหมกลางวันมันร้อนอุณหภูมินั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวนึกภาพจะได้ไม่งงอย่างนี้ดีกว่า
เฮ้ยนั่นไปไกลจัง
ยางมะตอยยางมะตอยที่เราเห็นบนถนนอ่าบนถนนนะนะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นผืนเดียวเลยใช่ไหมเพราะยางมะตอยเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นมันมีความยืดหยุ่นสูงนะไม่มีไม่มีโลหะแต่ถ้าลองไปดูถนนคอน กรีตเนี่ยถนนคอนกรีตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตัดจอย ถนนคอนกรีตส่วนใหญ่เนี่ยจะถึงเวลาจะตัดจอยตัดจอยคือตัดเส้นแล้วเอายางมะตอยเป็นเส้นดำๆเห็นไหมเป็นเป็นช่วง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 เพราะเพราะว่าเวลามันมีปัญหาเนี่ยปูนมันอุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงใช่ไหมข้างล่างข้างบนมันเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างมันก็จะมีการเกยกันมีการขยับตัวเวลาปูนมันก็จะร้าวแตกเวลาซ่อมก็จะได้ซ่อมในจุดๆเวลาร้าวก็จะร้าวเป็นช่องๆไป
วาย
หลักการเดียวกันครับกระเบื้องที่เราปูพื้นเนี่ยบางทีอุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงมันก็มีการพลิกตัวขยับตัวแค่นั้นเองเมื่อขยับตัวเมื่อคอนกรีตหรือปูนที่อยู่ใต้กระเบื้องมันมีการขยับตัวกระเบื้องมันก็
ใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้วยังไม่ถึงอีก นี่สปิเกอร์จะปีนแล้วครับ
ลั่น มันก็ร้าวสังเกตไหมล่ะ
ทมอนจะปีนแล้ว
เวลากระเบื้องมันร้าวเนี่ยปูนแตกหนึ่งแผ่นก็จะร้าวยาวแม้มันไม่เกยกันก็ตาม
เฮ้ยทมอนทำไมปีนไม่ได้วะไอ้ทมอน
หลักการง่ายๆนะครับไม่ใช่พญานาคเห็นไหม พอ เราออกมาคุยในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราไม่ให้ข้อมูลเราไม่ให้สติเราไม่ให้ความรู้กันมันก็กลายเป็นความงมงายทีเนี้ยคนที่เขาไม่ศรัทธาเขาก็กลายเป็นเรื่องตลก ถูกไหมครับคนที่ไม่ศรัทธาเขาก็มอง้ว่าเรื่องตลกไร้สาระอะไรพญานาคไม่มีจริงหรอกเป็นเรื่องปูนเรื่องปูนแต่คนที่เขามีด้านวิทยาศาสตร์คนด้านด้านเขามีทางด้านความรู้เขาก็จะมองอีกมุมหนึ่งเห็นไหมแต่ถ้าคนถ้างมงายก็เฮ้ยพญานาคเฮ้ยด้วยเอ่ออานิสงส์ด้วยอะไรต่างก็จะไปอีกมุมหนึ่งมันมันก็เลยไม่ได้อยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงไง
โอ รอดมาสามแล้วเว้ย อืม
นะก็คืออ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงพยายามจะบอกทุกคนว่าที่ผมออกมาทำคลิปทำสื่อเยอะแยะอะไรมากมายเนี่ยพยายามใช้ศรัทธาอย่างมีสติใช้สติ ใช้สติแล้วก็มีสติเอาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นบางทีมันไม่เกี่ยวก็คือไม่เกี่ยวบางที เรื่องปาฏิหาริย์มีจริง มีปาฏิหาริย์มีจริงนะไม่ใช่ไม่มีจริงมีจริงแต่มันไม่พร่ำเพรื่อขนาดนั้นมันไม่อะไรขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้น
โอ้ยพวกนี้จะบอกว่ามันจะมาฝั่งไหนอ่ะเดี๋ยวคอยดูนะ
บางทีปาฏิหาริย์เนี่ยที่มีสมมติร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เอ้ย
ปาฏิหาริย์ที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำที่มองไม่เห็นนะที่จับต้องไม่ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่จริงแบบที่มีรอยเลื้อยอะไรอย่างเงี้ยโอกาสน้อยมาก
เอาเฮ้ย
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะผมให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบเอาสิ่งที่มองไม่เห็นมาเป็นปาฏิหาริย์สิ่งที่ไม่มีจริงมาเป็นปาฏิหาริย์ขยับตัวขยับตัวนิดนึงปู่ลงเจ้าลง นะถ่ายรูปแก๊กนึงติดไอ้นู่นติดไอ้นี่มันก็กลายเป็นอย่างนั้นอ่ะผมถามง่ายๆเลยเอาเวลาเราไปถ่ายรูปเราเห็นอ่าไอ้รูปเป็นพญานาคเฮ้ยพญานาค ตัวเราได้อะไรนอกจากความเพ้อเจ้อเอาไม่ได้ว่าใครนะนอกจากการมโนนอกจากการที่หลงอยู่ตรงนั้นเอาแล้วพญานาคได้อะไร เห็นถ่ายสมมตินะ ติดรูปแล้วบอกว่าเป็นรูปพญานาคพญานาคท่านได้ไปทำบุญคนที่ถ่ายอ่ะหรือคนที่เห็นได้ไปทำบุญให้พญานาคหรือเปล่าพญานาคได้บุญไหมสิ่งที่พญานาคสูงสุดที่ต้องการคือบุญแล้วตัวท่านได้บุญไหมแล้ว เพื่อนมนุษย์คนอื่นได้อะไร
โอ้
มันไม่ได้อะไรไงเห็นไหมก็คือ
อยากจะ
ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะหรือแม้กระทั่ง วันนี้เราไปขอหวยไปขอได้พญานาคอ้าวศรัทธางวดหน้าไม่ได้ไปแม่นเนี่ยมันก็วนเวียนอยู่กันอย่างเงี้ยอย่าง
ปิดไฟแล้วก็ล็อกประตูนะ
พ่อ
เงี้ยเพราะฉะนั้น
ไหนรู้บอกจะอยู่กับแม่นานๆ
เราไม่ได้เข้าถึง แก่นของการศรัทธาเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าถึงแก่นของการศรัทธาของ
พ่อ พ่อ
พ่อไปรับลูกก่อน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละองค์เราจะรู้ว่าเป็น
พ่อไปไหน
ฮะ
เราควรจะทำยังไงอ่าแต่เรา
พ่อไปไหน